สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ ผมนายธีระสุวัฒน์อมรรัตนายุทธชั้นปีที่3ครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณยิ่งยอด ชั้นปีที่ 3 นักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ในวันนี้นะครับก็จะมีการ จัดสัมมนาวิชาการนะครับเป็นโครงการสัมมนา ในรายวิชา สัมมนา
สัมมนา <laughs> สัมมนาทางรัฐประศาสนศาสตร์เชิงพุทธค่ะ
เมื่อเราได้เรียนมาถึงชั้นปีที่3แล้วเนี่ยก็จะต้องได้ศึกษาในเรื่องของรายวิชาการสัมมนาวิชาการทางรัฐประศาสนศาสตร์เชิงพุทธนะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีการจัดโครงการสัมมนา ขึ้นนะครับ โดยก็จะมีการวางแผนต่างๆเป็นขั้นเป็นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาหารือการเสนอหัวข้อการสัมมนา แล้วก็ ไปจนถึงขั้นตอนการปฏิบัติต่างๆนะครับ โดย ในการจัดสัมมนานั้นก็จะได้แบ่งเป็นแผนงาน เป็นฝ่ายต่างๆนะครับอันจะมีทั้งประธานรองประธานก็คือคณาจารย์ในสาขาวิชานะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะรองลงมาก็จะเป็นเลขานุการผู้ช่วยเลขานุการนะครับฝ่ายทะเบียนฝ่ายเอกสาร ฝ่าย ปฏิคมฝ่ายประเมินผล ฝ่ายพิธีการนะครับแล้วก็ยังมีฝ่ายอาคารสถานที่ ฝ่ายอำนวยความสะดวกช่วยเหลือต่างๆนะครับก็ยังมี อันนี้ก็ เดี๋ยวจะได้ พาไป สอบถาม ฝ่ายต่างๆนะครับว่ามีภาระหน้าที่มีความรับผิดชอบในส่วนของงานของตัวเองยังไงนะครับ
ในส่วนของผู้ช่วยเลขานุการนะคะจัดทำเอกสารในส่วนของโครงการเนาะแล้วก็จัดทำทั้งคำกล่าวรายงานคำเปิดโครงการนะคะแล้วก็ ทำเอกสารที่เกี่ยวกับงานต่างๆค่ะ
ประสานงานกับ
ประสานงานกับท่านวิทยากรค่ะ
แล้วก็ทุกฝ่าย
ก็ประสานงานกับทุกฝ่ายในมหาวิทยาลัยค่ะ ในส่วนของเลขานุการว่าทำอะไรไปบ้างเนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับผมร้อยโทวรวุฒิกุฎาใจนะครับการสัมมนาในครั้งนี้ก็มีหน้าที่นะครับคอยประสานงานนะครับคอยแบ่งงานให้กับน้องๆนะครับแต่ละฝ่ายนะครับก็จะมีหลายฝ่ายนะครับเช่นฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายยานพาหนะ แล้วก็ฝ่ายลงทะเบียนเป็นต้นนะครับ
ค่ะส่วนฝ่ายเอกสารนะคะส่วนมากนะคะก็จะช่วยกับฝ่ายลงทะเบียนค่ะเราจะเตรียมเอกสารทุกอย่างนะคะอย่างเช่นใบลงชื่อการจัดเตรียม สิ่งของที่มอบให้กับผู้เข้าร่วมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะฝ่ายทะเบียนนะคะก็จะเป็นการจัดเตรียมแฟ้มค่ะแฟ้มรายชื่อแต่ละชั้นปีค่ะแล้วก็แบ่งกลุ่มให้เพื่อนๆ จัดเตรียมอุปกรณ์ที่เราจะทำให้เพื่อนลงคะแนนแฟ้มค่ะ
การประชาสัมพันธ์นะคะจะมีบทบาทสำคัญมากที่สุดในการทำวิชาสัมมนานะคะเพราะว่าเราจะทำว่าอาจจะมีใครบ้างที่จะเข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการประชาสัมพันธ์เพื่อให้ทุก ภาคส่วนหรือว่าหน่วยงานเข้าร่วมสัมมนาในงานวิชาการของเราค่ะ จากนี้นะคะเราจะมีการประชาสัมพันธ์ลงในโซเชียลต่างๆค่ะเช่นในรายกลุ่มของแต่ละกลุ่มในสาขาและก็ รายวิชาค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราพามาเจอฝ่ายปฏิคมค่ะ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเขาทำอะไรไปบ้าง ขอฝ่ายปฏิคมอธิบายงานหน่อยค่ะ แล้วก็ขอแนะนำตัวให้หน่อยนะคะ
ครับผม นายฤทธิ์จตุพงศ์สมศรีนะครับก็อยู่ฝ่ายปฏิคมนะครับทางฝ่ายปฏิคมของเราก็จะทำการต้อนรับนะครับทางวิทยากรและคณะคณาจารย์ แล้วก็คณะนิสิตชั้นปีที่ 1 ปีที่ 2 แล้วก็ชั้นปีที่ 4 ครับเพื่อเข้างานสู่งานสัมมนาของเราในครั้งนี้ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือการจัดสถานที่และดูแลสถานที่ตลอด งานครับ อย่างที่เราจะเห็นอาจจะมีการที่แบบจัดสถานที่ในการยกโต๊ะหรือว่าขนของช่วยสถานที่แนะนำสถานที่แก่คนมาสัมมนาในรอบนี้นะครับ ซึ่งบางคนบางท่านที่อาจมาอาจจะยังไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เราช่วยแนะนำคือเราสามารถแนะนำได้ว่าตรงนี้คือห้องอะไรยังไง
ครับก็ จะมีส่วนของสถานที่จอดรถเราก็ได้ทำป้ายทำอะไรบอกไว้หมดครับว่าต้องมาเข้าตรงไหนออกตรงไหนเราได้เตรียมหมดป้ายไฟแสงสีเสียงครับผม ระบบ ไฟระบบลำโพงระบบไมค์ทุกอย่างเพื่องานนี้ โดยเฉพาะครับพวกเราก็ได้บีบงานกันมาแล้วก็ช่วยกันทำ อย่างเต็มที่ครับ
เดี๋ยวฝ่ายต่อไปนะคะ ที่เราจะพาไปก็คือฝ่ายเฮรัญญิกค่ะ เป็นฝ่ายที่สำคัญที่สุดในงานนี้ค่ะ เพราะว่าต้องเก็บเงินเนาะแล้วเขาเก็บเงินกันยังไง การประสานงานแต่ละฝ่าย การประสานงานกับนักศึกษาแต่ละคนเขาประสานงานกันยังไง เดี๋ยวเราพาไปกันค่ะ
ครับกระบวนการการจัดการเงินนะครับ เราก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะฮะส่วนที่ 1 ค่าวิทยากร ส่วนที่ 2 ค่าเบรกและอาหาร ส่วนที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นค่าอื่นๆในงาน นะครับ รวมทั้งหมดก็จะเป็นเงิน 9,500 บาท ภายในเงินที่พวกเราได้เก็บกันมานะครับ ทั้ง 38 รูปคนนะฮะ
ค่ะแล้วเพียงพอหรือเปล่าคะกับการจัดกิจกรรม
เพียงพอครับ ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างมาก แล้วสามารถ ต่อยอดในงานครั้งหน้าได้ แล้วก็เงินที่เหลือเราจะนำไปเก็บเป็นส่วนกลาง เพื่อที่จัดงานแบบนี้ครั้งต่อไปครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราพามาเจอฝ่ายสถานที่ เอ้ย ตัดได้ไหมพี่
ฝ่ายจราจรมานะ
ฝ่ายยานพาหนะ
ในส่วนของพิธีการนะครับก็จะรวมไปถึงการ จัดลำดับขั้นตอนของงานของ ในการจัดงานในวันงานนะครับ รวมไปถึง ขั้นตอนของศาสนพิธีการต่างๆ แล้วก็ เป็นพิธีกรดำเนินรายการตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ หลังจากนั้นก็ จะเป็นในส่วนของ การ เชิญต่างๆอย่างนี้นะครับ ก็จะควบคุมดูแล ภายในงานแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับผู้เข้าร่วมสัมมนาได้เข้าใจว่า ในวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับทีมปฐมพยาบาลเนาะค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆเป็นคนอธิบายว่าฝ่ายนี้เขาทำอะไรกันบ้าง เขาเตรียมอุปกรณ์อะไรกันมาบ้างค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะที่เตรียมมานะคะ ก็จะมีกล่องปฐมพยาบาล มีแมสค่ะ แล้วก็มีเครื่องวัดความดันค่ะ คิดว่ามีความจำเป็นมากระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าด้วยสภาพอากาศอะค่ะ มันร้อนอะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นลม
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นลมเพราะว่าอีกอย่างในห้องนี้เครื่องปรับอากาศมันก็ไม่ดีอะค่ะ มันพัง
ค่ะ เป็นฝ่ายสุดท้ายของงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังว่าเขาจะทำยังไง เขาจะสรุปงานยังไง แล้วมีความสำคัญกับในงานยังไงค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะนางสาวปฏิยาพรหมเวลานะคะ อยู่ฝ่ายประเมินผล คือเบื้องต้นนี่ก็จะมี ออกแบบประเมินนะคะ ความพึงพอใจของแต่ละคนนะคะ ว่าพอใจในสัมมนาครั้งนี้ไหม อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวให้น้องอนุชาคุยต่อนะคะ
พอเราออกแบบประเมินแล้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำข้อมูลที่ได้รวบรวมเสร็จแล้วนำมาวิเคราะห์ แล้วก็จะทำเป็นเขาเรียกว่าสรุปเป็นเล่มรายงานนำส่งอาจารย์ต่อไปครับผมประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ ไม่รู้ว่าได้ยิน
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พาไปเจอทุกฝ่าย ตอนนี้นะคะเราพร้อมที่จะดำเนินรายการต่อไปแล้วค่ะ
ปัญญาโลกัสสมิปัจโชโต มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยศูนย์รวมใจ ผู้ใฝ่ความดี ดีที่หนึ่งคือคุณธรรมฉลาดล้ำด้วยเรียนรู้ดีสามารถดี ดีประพฤติงาม
อุทิศตนเพื่อสังคม เป็นพุทธบูชาด้วยปัญญา ทักษะเลิศล้ำ เร่งทำนุบำรุงรักษาศิลปะและวัฒนธรรม
นำวิจัย สร้างประเทศไทยยั่งยืน เกียรติพระเกี่ยวในธรรมจักรยิ่งฟูมฟักให้รู้ตื่นคืนความรู้คู่แก่นธรรม
เพราะฉะนั้นวันนี้คเนยะอ่อนนางนะครับ ชื่อคเนยะนี่ก็ฮู้แล้วก็ ว่าชื่อนี้แบบธรรมดาหนึ่งเดียวในโลก เป็นชื่อที่ได้รับพรจากองค์พระพิฆเนศ ท่าน พอคุณนะเหมือนก่อนฮะ เนี่ย พอคุณอาจารย์ฮะตอนรถของวิทยากร หูสุดยอดแบบกล้วยเต้นเลยนะอันนี้ปรบมือกับผู้จัดนี่แหละครับนี่ก็ต้องลงมือทำเนี่ยอยู่ในหัวของเขาตลอด ทักษะที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้ อยู่ใน top 10 skill นะ 2025 คือตัวนี้ Social Influence ก็คือเป็นลักษณะของคนที่พูดแล้วดึงดูดคนได้อะต้องทำให้ครบ10,000 ชั่วโมง วันนี้ ลองดูนี่โมซาร์ทแต่งเพลงตั้งแต่6 ขวบโอ้โหประสบความสำเร็จเลยเพราะอย่างรู้ก่อน แต่งตั้งแต่6 ขวบอ่ะ21 ปีดังเลยเป็นกรรมละ ไอ้เขินนะ ไอ้เขินนะเนี่ยไอ้เขินนะเมื่อก่อนเนี่ยอย่างนี้คือสีหน้าภาษากายอันนี้คือเป็นคาถาเนอะเตรียมตัวให้พร้อมอ่ะอุ้ยแหละ1 2 3 ซ้อมให้ดีท่าทีสง่า หน้าตาสุขุมทักที่ประชุมไม่ฟอกเฟอร์เนี่ยที่เขาเนี่ยเป็นระดับผู้นำเนี่ยเขาพูดเก่งทั้งนั้นแหละ อ้าวจะว่าไปลุงตู่นี่ก็ไม่ธรรมดานะ เรื่องลีลาการพูดของลุงตู่ไม่ธรรมดานะทำไมมีอะไรมีอะไรฮะทำไมฮะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยสังเกตเขานี่คือสุดยอดผู้นำใช่ไหมนี่คือสุดยอดผู้นำเพราะฉะนั้นเราสังเกตว่าคนที่เขาดังๆเนี่ยเขาเก่งการพูดทั้งนั้นแหละ ดูเวลาให้ครบยิ้มแจ่มใส อ้าว ขึ้นต้นตื่นเต้นพูดตามอาจารย์ขึ้นต้นตื่นเต้น กลางกลมกล่อม จบจับใจ ตอนขึ้นพูดด้วยนะหากรอนมา ทุกคน สู้ไม่สู้ นี่คือใช้ท่าทางช่วย
เพื่ออุทิศแด่องค์ราชาจิตอาสาเทิดไทยตลอดกาลชั่วนิรันดร์ศรัทธานั้นแด่มจร แห่งศรัทธา มหาจุฬานิรันดร์
ที่ปี3จัดอะค่ะดีไหมหรืออะไรยังไงมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างค่ะ
ครับที่ได้มาร่วมโครงการในวันนี้นะครับ
ค่ะ
มี ประโยชน์กับผมมากเลยเพราะว่าผมเป็นน้องปีหนึ่งแล้วเพิ่งมาครั้งแรกแล้วก็เพิ่งมาเจอแบบโครงการแบบนี้แล้วก็ มันสร้างให้เราเป็นภาวะแบบสร้างเป็นผู้นำได้อย่างนี้ครับมันสร้างทั้งบุคลิกภาพการพูดการวางตัวแล้วก็การเป็นผู้นำที่ดีครับ
ค่ะ
ประโยชน์ที่ได้จาก ที่ปี3วันนี้ก็ ดีรวมทั้ง บรรยากาศทั้งอาหารสถานที่ทุกอย่างดีคือดีมากแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาแล้วก็เป็นน้องปีหนึ่งแบบ จะเก็บไว้ใช้กับรุ่นน้องต่อไปครับผมครับ
ค่ะ
ผมสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ การทำงานกับเพื่อนร่วมงานและก็ผู้บังคับบัญชานะครับ ในการแสดงออกทางด้านสีหน้าท่าทางการพูดจานะครับ
เป็นยังไงมีข้อเสนอแนะไหมคะว่า แบบ ในงานมีอะไร ที่แบบไม่ค่อยโอเคหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ พอจะมีไหมคะ
อืม ถ้าเป็นตรงข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็คงจะเป็นเรื่องของเวลา
ค่ะ
การกำชับผู้คนหมู่มากเนาะ คนหมู่มากมันก็ควบคุมยากก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญการใช้เวลาไปกับการเรียกคนรวมคนหรืออะไรต่างๆมันใช้เวลามากไปหน่อย ก็เลยอยากจะคิดว่าน่าจะต้องเพิ่มเติมแก้ไขตรงจุดนี้
ค่ะ
เป็นหลัก
วันนี้ซึ่งน้องปี3ก็เป็นคนจัดโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะได้เห็นว่ามีน้องปี1ปี2ปี3แล้วก็ปี4นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเป็นการที่ฝึกความขั้นแรกก็คือได้ความเชื่อมั่น ซึ่งบางคนเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ในการพูดในที่สาธารณชนนะคะ แล้วก็บางทีมาการ present งานนำเสนอนะคะ บุคลิกภาพที่ดีนะเป็นสิ่งสำคัญ ก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีสำหรับน้องๆปี1ปี2แล้วก็ปี3แล้วก็พี่ปี4ที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ งานของโครงการสัมมนาของปี 3 นะครับ ก็ได้เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ นิสิตชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 4 ทุกชั้นปีที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฝากไปบอกถึงน้องๆปีที่ 2 ที่จะขึ้นชั้นปีที่ 3 ในเรื่องของการสัมมนานะครับ ปีหน้าเนาะก็พี่เอก็ฝากว่างานจะสำเร็จไป ได้ด้วยดี พวกเรานะครับต้องสามัคคีกันแล้วก็ช่วยเหลือกันทุกๆคนนะครับ แล้วก็ต้องไม่คิดว่าเราทำมากหรือเราทำน้อยนะครับ อย่าง ต้องมีบางอย่างเนี่ยเราต้องเสียสละให้กับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าบางเพื่อนบางคนเนี่ยก็ต้องทำงานใช่ไหมครับ แต่บางทีเราก็ต้องสามัคคีกันไม่ว่าให้กันแล้วก็รักกันนะครับ งานถึงจะเกิดออกมาได้ดีนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
การจัดการสัมมนาในครั้งนี้นะครับในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพแล้วก็การพูดเนาะในที่สาธารณะ วันนี้ถือว่าทุกความตั้งใจของทุกคนของรุ่นพี่ นิสิตปีที่3รัฐประศาสนศาสตร์ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ทุกท่านที่ได้เข้าร่วมสัมมนาก็ได้รับความรู้ ไปอย่าง เต็มเปี่ยมนะครับ บางครั้งอาจจะมีทั้งอุปสรรคบ้างเนาะ งานทุกงานย่อมมีอุปสรรคแต่เราก็ยังจะผ่านพ้นมันไปได้ ในส่วนของความพึงพอใจ ของการจัดงานในวันนี้ก็ถือว่าเกินความคาดหมายครับ เพราะว่าทุกท่านก็ได้ให้ความร่วมมือแล้วก็เข้าร่วมกันเป็นอย่างดีนะครับก็ ถือว่าในนามรุ่นพี่นิสิตชั้นปีที่3ทุกรูปคนก็ขอขอบคุณพี่น้องนิสิตทุกชั้นปีที่ได้ให้ความร่วมมือแล้วก็มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและมีประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างสำเร็จสมความตั้งใจ เหมือนที่ปรารถนาไว้นะครับขอบคุณครับผม
ดร.ศรีสกุลชัยเวียงค่ะ เป็นอาจารย์ประจำที่ครุศาสตร์มจรเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานนะคะของนิสิตรปศนะคะ อยากจะขอชื่นชมก่อนเลยนะคะ เป็นบุคคลภายนอกเนาะได้เข้ามาร่วมงานครั้งแรกค่ะ ก็ทำให้เห็นบรรยากาศนิสิตตั้งใจมากในการจัดงานสัมมนาครั้งนี้นะคะ แล้วก็ด้วยหัวข้อด้วยน่าสนใจค่ะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยทุกสาขาทุกอาชีพถ้ามีโอกาสต่อไปนี่ขอร่วมงานอีก แล้วก็อาจจะขอเชิญนิสิตครุศาสตร์เนาะมาร่วมงานด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติเปิดเป็นโอเพนให้กับบุคคลภายนอกด้วยน่าจะดียิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจและชื่นชมในการจัดงานวันนี้ผ่านไปอย่างราบรื่น แล้วก็วิทยากรก็มีความรู้เผยแพร่ถ่ายทอดองค์ความรู้ได้ดีมากนะคะ ในการบุคลิกภาพคนเรานะคะ เป็นส่วนสำคัญค่ะ โดยส่วนตัวก็สอนอยู่วิชาจิตวิทยา ซึ่งก็ได้เอาตรงเนี้ยนำไปใช้ด้วยนะคะ ต้องขอบพระคุณมากค่ะวันนี้ค่ะ
สำหรับกิจกรรมโครงการสัมมนาในวันนี้นะซึ่งจัดโดยนิสิตชั้นปีที่ 3 หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตเนี่ยจัดกิจกรรมในการเรียนรู้ในรายวิชา สัมมนาทางรัฐประศาสนศาสตร์เชิงพุทธนะซึ่งนิสิต ใน หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์นะจะต้องได้เรียนนะเรียนรู้ ในการจัดสัมมนานะเพื่อฝึกให้เป็น นักบริหารที่ดีเป็นนักบริการที่ดีเหมือนให้สมกับคำว่าเป็นนักรัฐประศาสนศาสตร์ดังนั้นภาพโดยรวมในกิจกรรมในวันนี้ก็ถือว่า เป็นกิจกรรมที่ดีเยี่ยมมากนะยิ่งได้ท่านวิทยากร นะเป็นมืออาชีพและนักพูดนะรวมไปถึง นักประสบการณ์ที่มากด้วยความรู้ความสามารถ นะมา ให้ความรู้ถวายความรู้และก็มอบความรู้ให้กับนิสิตของพวกเรา ดังนั้นในกิจกรรมนี้มันก็นะเป็น จุดที่จะทำให้นิสิตรุ่นต่อๆไปนะได้ เรียนรู้และได้ฝึกนะในประสบการณ์ด้วยทั้งนี้ในการ จัดโครงการสัมมนาในครั้งนี้ ตั้งใจในประเด็นในหัวข้อในการเทคนิคเสน่ห์ของการพูดเสน่ห์ของบุคลิกภาพก็เป็นอีกหนึ่งรายวิชาที่นิสิตหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ต้องได้เรียน ก็คือบุคลิกภาพและการพูดในที่สาธารณะ นะเพราะการเรียนรัฐประศาสนศาสตร์คือฝึกไปเป็นนักบริหารฝึกไปเป็นนักบริการแล้วท่านจะต้องได้ใช้ความรู้สิ่งเหล่านี้ นำไปใช้ได้จริงและเกิดประโยชน์สุขนะต่อสังคมได้จริงๆฮะ